สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ป๋าเหลาครับเอาอีกแล้วครับเรียนรถพ่วงอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ ของแท้ครับ นี่มันอยากสิเกินกันนะป๋า ป๋าบอกว่าแบกมาเต็มกล้องครับวันนี้
หน้าหน่อยนึงเนี่ย
เดินหน้ากันเด้อ
เดินหน้าก่อนเด้อ โอ้
บ่บ่ท่านบ่ท่านต่อสายดำเด้อเดี๋ยวถอยไปก่อนเดี๋ยวต่อสาย ตัวนี้ล็อกลูกกัน พอนี้ก็เร่งหมุนลงอีก มันแห้งโพดมันใส่เกียร์ยาก เดี๋ยว ถอดถอดขัวแบตให้มันแน่ขัวลบเด้อ บอกเขาหวังถอดขัวแบตก่อนน่ะ เดินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนายว่าเดี๋ยวนี่ว่าเออ
โอ้ ถือถือเกียร์ว่าจะได้ แบกมาเต็มกล่องเลยครับ โอ้
เอาเบา
เออผิดไล่ผิดไล่เดินหน้าก่อน บอมันว่าเขา โอ้ เอออีกอีกอีกหักซ้ายไปอีกเออเขาแล้ว
เอาแล้วไป
โอ้ เขาแล้วเขาแล้วไปตาชาไปตั้งหลังไปโบกข้างหลังเขาไปช่องเสาไฟฟ้าเนี่ย
เอาแน่นอน
เขาช่องเสาไฟฟ้าอย่าหักแห้งขึ้นล้อขึ้นล้อ
โอ้ยขับขึ้นมาลงมาลงมา
มันแห้งโพดหักแห้งโพด เออไปตามไปเรื่อยๆ หักซ้ายอีกซ้ายอีก เอ้ยขวาอีกขวาอีก หักขวาอีกเห็นว่ามันออกไปทางแล้วน่ะ โอ้ป๋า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 เสาเสาเด้อ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้เดินหน้าไหม เออปลดล็อกก่อน เฉียงมาทางบีจังหน่อยหนึง ปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อน เออมาอีกไปเลย โอ้จมซะเนาะ หักซ้ายไป พอ โอ้ หักหักซ้ายไปก่อน หักซ้ายไปปุ๊บพอมันล็อกแล้วก็หักขวา ซ้ายอีกซ้ายอีก โอ้ออกไปข้างเก่าซ้ายอีกซ้ายอีกมันบ่ล็อกได้นั่น
เอาเลยนะ
โอ้ บ่ท่าแล้วนี่ หักขวาเบิดขวาเบิดโอ้บ่ได้ดอก บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ โอ้บิดแห้งบุญ เออยางมันจะรุดกระทะแห้งแล้วน่ะ โอ้ตายไม่ใช่เรา
ย่าไปยืน
โอ้ ตรงไปอีกตรงไปอีกอีกอีก ยาวไปอีก โอ้หักขวาเลย เบิ่งล้อเบิ่งรถดำทั้งพุ่นได้เด้อล่ะ <laughs> ไปเกาะยางไปนำกันกูกันนายเด้ <laughs> หักขวาหักขวา เออเป็นไงเรา เออ คือล้อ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 มันแห้งโพดคือล้อ คือล้อตามมันตรงลูกอ่ะ นั่นน่ะยาวเลยน่ะ หัก ขวามาอีกมันสิไปหาเสาไฟฟ้าได้นั่นหักขวาหักขวา หักขวาโอ้ตาย
โอ้บางคนบอกเลยบอกว่ามาจะได้นี่ หัวแม่หัวแม่
อีกอีกพอ พอแล้วหักขวาเลยหักขวาจังหน่อย โอ้ ขวาเบิดมือเลยวันนี้ เออวันนี้ก็ยาวเลยน่ะ หักซ้ายหักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายจักหน่อยหักซ้ายจักหน่อยเออยาวเลยขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ
โอ้หัวหัว
บ่ตรงเลยตรงเลย เบียดไปเลย
เอามันหลอกกูตัวนี้กระจกข้างซ้ายมึง
เออ หักซ้ายจักหน่อยเออ เบาๆเด้อเบาๆเด้อเดี๋ยวมันเอียง ไปอีกไปอีกไปเลยยาวไป เลยไปเลย เบาๆเด้ออีกอีกอีก หักซ้ายหน่อยๆเออ ไปไปไป เลยไปเลยโอ้แข็งดีเดี๋ยววะ อีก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  พอพอพอ
ลบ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 
จมแล้ว
ลบลบลบไหวนี่
เดี๋ยวมันจะเอียงบ่ต้องห้องบ่ต้องห้อง
ห้องมันวะ
ลงลงมาต่อลงมาต่อเออลงมาต่อระบบก่อนคนขับน่ะ
ห้องยังก็เห็นต่อสาย
เอาออกมันที่ตกใส่หัวด้วยนั่น
ตกใส่หัวแม่เราขับรถ
โอ้
โอ้ยไปสอบไปครับขี่แม่เที่ยคุณบ่ผ่านเลยบ่เนาะ
ล้าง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 เดี๋ยวนี่ล้างก่อนนี่นี่นี่
เนี่ยได้อัน
ฟังนี่เออก็หูนี่หูใหญ่หูใหญ่หูหน่อยแหละมันเสียบบ่เขาดอกคนละหูน่ะ ล้างเลย เอาแฟบล้างก่อนเอ้ย
คุณ ผมมีผ่า
ตัวหุ่นก็ล้าง เออเขาก็ล้างที่แหละพอพอพอ
นี่นั่นคือล้างดีแท้วะ
เออโอ้บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านนี่บ่ผ่านเลย
บ่ผ่าน
ครับดูเนาะอ่ะลูกกับแม่แม่มันบ่ตรงกันเว้ย ลูกมันใหญ่กว่าเนาะ ลูกใหญ่
โอ้รถข่อยคือหอมขาดเลยว่ะ
ว้ายลองมึงตัวคนขับจังซี่
รถแต่ง
โอ้ยเบิ่นยังไงเบิ่นเฮ้ย
บ่ผ่าน
ขึ้นไปนะ
เอาไล่สูงเลยนั่นแหละ
เรียบร้อยได้ที่แรกแล้วข่อย ดอกเดียว เรียบก็ยากเนาะมันแคบ
บาต่อระบบเองครับ
โอ้กูเข้าแล้วได้
ยัดดีๆคอปเปอร์เจ้ายัดบ่ตรงเนาะ นี่มันนี่จังซี่ เออนี่
เออเออก็ดึงอยู่มัน
สุบเบิ่งซี่ก่อน เออ
มันบ่ปรับเข้าไปเนาะ
อ๋อหันละ เอาไปซุบ
โอ้ผ้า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 
โอ้ย อย่างนี้เนาะ ตรงตรง
เอา
ตรง เอา
บ่ได้กินน้ำเขาหรอกครับต่อลูกชั่วโมงหนึงแล้ว <laughs> เบิ่ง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 
อ่ะ
โอ้เอา จงไว้ใส่มือหลังเด้อให้หลีกเขามันมันบ่โกงมันบ่โกง มันเอียงเอาออกนอกอีกเออ
เอาดันนู่นลูกพี่
ดันมันมืนน้ำแหละ
มันต้อง เขา
เกือบเขาแล้วเกือบเขาแล้วนะเขาแล้วนะ
เขาแล้วอย่าไปถอดออกมายังเขาแล้วเขาเรียบร้อยแล้ว
เขาเออนั่นเขาแล้ว เขาแล้วเขาแล้ว
โอ้ยกูละนายลูกพี่
โอ้
โอ้
กูได้วะ
เมียเราเว้ยตัวอันนี้ดูใจแม่ไม่รู้ไปเรียน
โอ้เฮียแตกแล้ว
ปวดใจไอ้กี่ฝุ่นมันจับเนาะ
เอาก็เขาใส่แล้วเขาขี่ข้านต่อเนาะเขาก็ไปใส่ของมาก่อนแล้ว
โอ้ย ยังต้องพูดอีกบ่อยู่นี่
เออแปดปีก็บ่ได้อันถอดดอกเงา ตอนนี้เราก็ต้องจุบไปเลย
เบิ่งการล้างล้างบ่เป็นมันต้องล้างให้ดีนะมันต้องสะอาดเลยแหม
กดกดกดหัวก้อยนะพ่อ
เออเดี๋ยวจะกดดอก
โอ้เบิดพอดีเลยน้ำแฟบข่อยหมู่นี่ต่อต่อลูกเทื่อเดียวน้ำแฟบเบิดคู่แม่พี่น้อง
เนี่ยบอกโอ้ยกูเสียหายลูกพี่กูเว้ย
โอ้ ยเกินไปพุ่นนะ
กี่ฝุ่นกี่ฝุ่นเก่าจนเต็มหมดเนาะ
เอาเอา เออขี้ฝุ่นเขาจนเต็มมันเนาะ
เออ
เอาเสียบเฮา
โอ้บ่ บ่ผ่านเนาะ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
อืม
ต้องเสียบ
มันมันต้องเอาถุงยางห่อไว้นำในแหม
เออ
มาดามันจังบ่ฝุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกพี่ดัน ดันลูกพี่ดันเอา
เอา
เอาดัน
เอาอันนั้น
สายมันม้วนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายมันม้วนนี่ มันมันบ่ถึงนี่
เป็นยัง บ่ถือถอดออกมามันเข้าเออ
พี่ก่อนเออเอาเอาตัวนี้ออกนอกหมุนหมุนหมุนเออเอานี่โค้งออกไปนอกเออ
อีก
นั่นละนั่นละ
เอาบัดนี้ได้บัดนี้
เออ อื
เสียบค่อยปลายมันเสียบปลายมันเออ
ม เสียกไปอีก
เอาได้แล้ว
เออ
เอาโอ้ยระดับ
ไปลองมึง
ไป
โอ้มันคือเอียงเหรอวะ
โอ้ยมันเป็นยังครับ
แข็งอยู่
เสือหน่อยเด้อ เออไม่แท้นั่น รถแต่งรถแต่ง
โอ้ยกูละยอมจะเสียกล้วยสองชั่วโมงเนาะ
จัดมาเต็มๆเลยครับป่าอู้ยุบเลย
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
ซ้ายสองเลย ทั้งสอง
โอ้ยไปขับจังไหนบ่เป็นอีหยังเลยบ่ฮู้อีหยังอีหลีว่ะอีกากว่านั้นไฟแช็กมีเป็นปี
อู้ ดำแล้วครับ ไปนะ เดี๋ยวบอกแม่เดี๋ยวบอกแม่ อู้ แม่ง สุดเลยสุดเลย สุดเลยสุดเลย
สุดแล้วสุดแล้ว
น้ำมันบ่พอเด้ อีกอีกสุดอีกสุดอีก แค่ค่อยแค่ค่อยแค่ค่อย โอ้ยขับรถแม่
โอ้ย
สวิกใน
อย่างนอกกูจะขึ้นไปได้ปะ
โอ้พ่อใหญ่เหลาเอ้ย
มีรถเป็นยี่สิบคันเนาะ
อีกอีกยกอีกยกอีกบอกแกยกอีก
ยกเยอะสุดละมั้งมัน
ไป
ยกเยอะ ยกเยอะเออกระแทกกันหน่อย
เบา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 
เบา
ยึกยักยึกยักแน่ที่ล่ะ
เออสุดยอดสุดยอด เอ้ยเออ เออไปผู้ไทย
โอ้เบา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  โอ้
ว่าแล้วอย่าให้เราขับ
ตายเลย
มันใจห่อน
รถไฟนี่
มันไหลมันบ่เป็นของ
เดินหน้าไปจอดนี่แหละ
หน้าเลยลูกพี่
ถอดระบบเรียบร้อยครับ
แม่งเฮียย่อยหน้าผากหัวลาดเลยวะ
ป๋าจัดให้ครับ
เฮียหน้าผากย่อยเลยป๋าเหลา
เดินหน้าไปอีก หัวเบิดหัวเบิด หัวเบิด เบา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  เออเหยียบไข่ได้นี่ <laughs> เอกเอกเอก พอพอ ยกเลย สุดเลย เบาเบาเบา เบาเบา อีกอีกสุดเลยสุดเลย สุดเลย พอ เบาเบา ไป แหม โอ้ป๋านี่ ขับสามเที่ยวนี่ได้ซ้อมแท้อีก เบรก อีก โอ้
เหยียบลงถนนนี่เห็นจังสิ
เรียบร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ